สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Fon Fon คอฟฟี่กัญจน์ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกหอมกินนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมแปลง น้อยๆตรงนี้นะเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ดินก็ยังเป็นเม็ดๆอยู่ แต่เราก็ จะ ใช้ได้เลยเนี่ย เพราะว่าดินมันชุ่มอยู่ เพราะ เมื่อคืนนี้ฝนตก นี่ มาดูหอมเรา ที่เตรียมมา เราแกะ เรียบร้อยแล้วตัดหัว มีรากนิดหน่อย เราก็ซื้อมา1พวงก็ประมาณโลละ35 บาท แกะหมดเลยเราก็ใช้ประมาณแปลงนี้ คาดว่าคงพอ ตอนแรกว่าจะทำ2แปลงตรงนี้ค่ะ แต่ว่า หอมเรากลัวหอมจะไม่พอเราก็เลยเอาแปลงนี้แค่นี้ก่อน ต้นตรงนี้คือต้นอ้อยสุพรรณ50เราใช้พื้นที่ตรงที่เราปลูกอ้อยสุพรรณ50เนี่ย ว่างๆเนี่ยเราก็เลยจะแซมๆเอา หอมมาลง เผื่อจะได้กินหอม ปลอดสารเคมี และนี่คือสำคัญคือเรา ทำเอง สังเคราะห์แสงเราจะเอามาลดตอนที่เราปลูกเสร็จแล้ว แต่ก่อนจะปลูกเราคือเราเอาใส่น้ำบัวแล้วก็ลดราดให้ทั่วเลยค่ะ เราจะได้ปรับสภาพดิน ให้ดิน ไม่มีเชื้อรา เราก็จะราดไปกับแปลงของเรา ดู อันนี้ก็ประมาณเกือบ2 เดือนแล้ว แต่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะเนี่ย เกือบ2 เดือนละ แต่เรายังนำเสนอคือวันนั้นเราปลูกถั่ว ถั่วกำลังจะขึ้น เรามาให้ดูถั่วดิน ถั่วดิน นี่ไง ถั่วดิน ขึ้นแล้วนู่นขึ้นแล้ว เราก็จะแซมต้น กับต้นอ้อยสุพรรณ50 กว่าเราจะได้กินอ้อยเราก็จะได้กินถั่วดินนี่ไงต้นถั่วดิน หลุมนี้หลุมนี้แล้วก็หลุมนี้ หลุมนี้ยังไม่ขึ้นแล้วก็หลุมโน้น สุดปลายนู่นคือปลูกถั่วดินฝั่งนี้คือปลูกถั่วดินหมด แล้วก็มาดูข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่เรายังไม่โตค่ะ ปลอดสารจริงๆมันเหมือนจะเหลืองเหลือง ไม่แน่ใจมันเหลืองเพราะอะไร ปลอดสารจริงๆเมื่อวานนี้ฝนตกดูชุ่มชื้น อ้อยเราก็7ต้น7หลุม ก็ยังสวยเหมือนเดิม เรายังรอขยายเพื่อจะเอาต้นที่ ครบที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้เรา จะรอเพื่อเอาไปขยายต่ออีก กลับมาโอ้ย เราก็มาดู การปลูกหอมเราดีกว่า ค่ะ ต่อเลยค่ะตอนนี้ก็ปลูกได้เกือบหมดแปลงแล้ว ตอนนี้ก็เหลือหอม อีก ไม่เท่าไหร่ละค่ะ เกือบแล้วเกือบจะพอแล้วเดี๋ยวรอ สักครู่นะคะ การเสียบก็เสียบไม่ยากค่ะแค่เอา รากอีตรงรากตรงเนี้ยเสียบลงไปแล้วก็เอาหัวข้างบนไว้ข้างบน ห่างก็พอประมาณที่เรากะว่า สวยงาม พอที่จะ งอกขึ้นมาได้ นี่ไม่ยากเลยค่ะการปลูกหอม อันนี้เสร็จแล้ว จะเหลือไหม ถ้าเหลือ เราก็จะแซม ตรงที่ห่างๆเรากะว่าจะไม่พอ เราก็เลยเอาแบบห่างๆไว้ก่อน สรุปแล้วเหลือประมาณ10หัว 10หัวเราก็จะแซมในนี้ อากาศร้อนมากเลยค่ะ อันนี้คือดินเราใช้มือพรวนเอามันก็เลยเป็นก้อนไปหน่อย เสร็จเรียบร้อย นี่คือรูปร่าง การปลูกหอม หอมหัว หัวหอม แน่ สวยงามตามท้องเรื่อง ต่อไปเราก็จะเอาฟางกรบกรบกรบหน่อยๆค่ะ สรุปแล้วเราไม่ได้ฟางค่ะ เราได้ ใบกอไผ่ ใบไผ่นะคะ อุปกรณ์เราอยู่ไกลค่ะ ฟางอยู่ไกลค่ะ ใบกอไผ่เรามีเยอะ เราได้ใบกอไผ่ ดีที่สุด สำหรับเรา เรามีของของเรา เราเลยต้องใช้ สรุปว่าเป็นอันว่าเสร็จการปลูก หอมแดง เอาไว้กินหัว หอมแดงปลอดสารเคมี เราปลูกแบบอินทรีย์ อินทรีย์แท้ๆ นี่ไง น้ำหยังฮู้บ่ น้ำสังเคราะห์แสง เฮาเฮ็ด กับมือ อันนี้ยังไม่ได้ถึงเดือนเลยนะคะ อันนี้เพิ่งได้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ เราก็เลยเอามาตากแดดที่ นาเรา เวลาเรามานาเราจะได้มาเขย่า เวลาอยู่บ้านน่ะ ไม่มีพื้นที่ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้า มากินกาแฟเราก็ต้องเก็บ เอาไว้ใต้โต๊ะ พอลูกค้ากลับเราก็เอามาตากแดดเหมือนเดิม สรุปแล้วเราเอามาที่นาแหละดีที่สุด เรามานาเราจะได้มาเขย่าที่นี่ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ ไม่มีรถมาเลยได้เอามาทีละ 3-4 ขวด เป็นว่าวันนี้ก็สำเร็จ ในการปลูกหัวหอม เดี๋ยวเรามาคอยดูนะคะว่า เวลาเขา แตกขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง เราต้องมาติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าอยากติดตาม การ ดูหัวหอมว่าจะเจริญงอกงามขนาดไหน ต้องกดติดตาม เพจ เอ้ย ไม่ใช่ ช่อง Facebook ของ Fon Fon คอฟฟี่กัญจน์นะคะ ต้องติดตามนะคะ แต่วันนี้ค่ะ สวัสดีนะครับ